เรื่องย่อ I Need Romance 3 เป็นซีซั่นล่าสุดของละครกระแสแรงชุด I Need Romance โดยซีซั่นแรกออกอากาศเมื่อปี 2011 ส่วนซีซั่น 2 ออกอากาศเมื่อปี 2012 ซึ่งในแต่ละซีซั่นจะมีนักแสดงและตัวละครที่แตกต่างกันไป สำหรับซีซั่น 3 หรือ I Need Romance 3 นี่กล่าวถึงเรื่องราวของพนักงานสาวในบริษัท Home Shopping ขายสินค้าผ่านหน้าจอทีวีในช่อง Home Shopping โดยตีแผ่สภาพความเป็นจริงของสังคมคนทำงานในเกาหลี ทั้งในแง่ของมิตรภาพ ความรัก และการชิงดีชิงเด่นในที่ทำงาน ชิน จูยอน สาวออฟฟิศวัย 33 ปี เป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาดสินค้าแฟชั่นของช่อง Home Shopping เธอสร้างเกราะป้องกันตัวเองด้วยการทำตัวเป็นหญิงแกร่ง เพื่อให้สามารถต่อกรกับปัญหาและการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หลังผิดหวังในความรักแบบซ้ำซาก เธอก็แทบหมดศรัทธาในความรักและไม่เชื่อว่ารักแท้มีอยู่จริง แต่สุดท้ายเธอก็ต้องเผชิญกับความรักสามเศร้า เพราะต้องเข้าไปพัวพันกับสองหนุ่มที่แตกต่างกันแบบสุดขั้ว จูวาน นักแต่งเพลงวัย 26 ปี เป็นชายหนุ่มที่ใช้ชีวิตแบบชิลๆ เขาเติบโตที่เมืองนอก และเพิ่งเดินทางกลับเกาหลี หลังจากบ้านเกิดเมืองนอนไปนานถึง 17 ปี นับตั้งแต่ลืมตาดูโลกจนอายุได้ 19 ขวบ จูวานก็อยู่ภายใต้การดูแลของเพื่อนแม่และลูกสาวของเธอ จูยอน จูวานในความทรงจำของจูยอน จึงเป็นเพียงเด็กน้อยที่แม่ชอบบังคับให้เธอคอยดูแลและเล่นด้วยในยามที่แม่ของเธอไม่ว่าง ขณะที่ความทรงจำในวัยเด็กของจูวานล้วนเต็มเป็นด้วยเรื่องราวดีๆ ระหว่างเขากับจูยอน เมื่อกลับมาพบกันอีกครั้ง จูวานซึ่งยึดมั่นในรักแท้จึงคิดที่จะช่วยเยียวยาและรักษาหัวใจอันด้านชาให้จูยอน คังแทยุน รุ่นพี่ที่บริษัทและที่พึ่งทางใจของจูยอน เป็นชายหนุ่มวัย 36 ปีที่บ้างานและชอบความสมบูรณ์แบบ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายแล้วเขาจึงทำได้ทุกอย่าง เขาเป็นคนสุภาพอ่อนโยน ถูกอบรมเลี้ยงดูมาเป็นอย่างดี แต่หลังจากถูกแฟนสาวอกหัก หักอก เขาก็หมดศรัทธาในความรัก โอ เซรยอง อดีตนางแบบวัย 32 ปี ที่ผันตัวมาเป็นสไตลิสต์ และเป็นคู่ปรับตัวฉกาจในเรื่องงานของจูยอน เธอเป็นคนเปิดเผย จริงใจ และซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตนเอง แม้จะเป็นสาวเนื้อหอมที่มีหนุ่มๆรุมตอมเพียบ นับตั้งแต่สมัยยังเรียนชั้นมัธยม แต่ชายเดียวที่เธอมีใจให้คือแทยุน และเธอก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะดึงตัวเขากลับคืนมา ส่วน ลีมินจอง ชองฮีแจ และลีอูยอง เป็นเพื่อนร่วมงานและเพื่อนสนิทของจูยอน ลีมินจอง เป็นสาวมั่นวัย 36 ปี ที่ชอบมีความสัมพันธ์กับชายหนุ่มแบบชั่วคราวและไม่ผูกมัด เธอจึงถึงกับสติแตกเมื่อพบว่าอันมินซอง คู่ขาของเธอบังเอิญย้ายมาอยู่ห้องข้างๆ แถมเธอยังตั้งท้องกับเขาอีกด้วย ชองฮีแจ น้องเล็กวัย 25 ปี กำลังรัดเข็มขัดและเก็บเงินเพื่อสร้างอนาคตกับแฟนหนุ่มที่คบหากันมานาน แต่ประหยัดมากเกินไปกลับทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มสะดุด ส่วนลีอูยอง เป็นชายหนุ่มเพียงคนเดียวในกลุ่ม เขาอายุ 29 ปี ถึงตัวจะเป็นชายแต่เขาก็มีอะไรหลายอย่างคล้ายผู้หญิง เพราะถูกแม่เลี้ยงดูอย่างใกล้ชิด ทั้งยังเติบโตท่ามกลางเหล่าพี่สาว เขามักคอยอยู่เคียงข้างฮีแจ พยายามผลักดันให้เธอแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆ และยังคอยเตือนไม่ให้ฮีแจกดดันตัวเองมากเกินไปอีกด้วย นักแสดงนำ คิมโซยอน รับบท ชินจูยอน ซองจุน รับบท จูวาน นัมกุงมิน รับบท คังแทยุน วังจีวอน รับบท โอเซรยอง ปาร์คฮโยจี รับบท ลีมินจอง ยุนซึงอา รับบท ชองฮีแจ ปาร์คยูฮวาน รับบท ลีอูยอง